สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วาสนา Channel นะคะมาอีกแล้วค่ะมาพบกับท่านผู้ชมก่อนค่ำนะคะก่อนค่ำที่ประเทศเยอรมันคือเวลาสี่ทุ่มครึ่ง <laughs> สี่ทุ่มครึ่งก็ จะมืดแล้วมองข้างหลังวาสนานะคะมืดแล้วค่ะ มืดแล้ว แต่ว่ายังไม่ทันสนิทดีนะคะวันนี้มีเรื่องที่ จะมาคุยให้ เอฟ ซี ทั้งหลายได้ฟัง เกี่ยวกับประเทศเยอรมันนะคะ เยอรมันว่ามีอะไรที่น่าสนใจแล้วก็แตกต่างกับประเทศเราบ้างหัวข้อวันนี้คือ มารู้จัก ตู้ทิ้งเด็กกันนะคะ ตู้ทิ้งเด็กไม่รู้ว่าที่บ้านเรามีหรือเปล่าถ้าหากสมมติว่า ท่านผู้ฟัง ท่านผู้ชมนะคะชมแล้วได้ยินแล้วฟังแล้ว ช่วยกรุณาบอกวาสนาด้วยนะคะว่าประเทศไทยเรามีตู้ทิ้งเด็กหรือเปล่านะคะ ตู้ทิ้งเด็กที่นี่ก็คือ หากว่าคุณแม่นะคะคุณแม่ที่มีลูกน้อยที่ยังไม่พร้อมที่ไม่ได้แต่งงานที่ไม่มีงานทำอายุยังไม่บรรลุนิติภาวะเกิดท้องขึ้นมานะคะท้องขึ้นมาแล้วก็โดยโดยที่ไม่พร้อมเรียนก็ยังไม่จบเงินก็ไม่มีคือไม่มีอะไรมืดมนนะคะไม่มี คนคอยช่วยเหลือเลี้ยงดูเจ้าหนูตัวเล็กๆนะคะก็ทางออกคือ ขออนุญาตค่ะ ทุกจังหวัดนะคะทุกจังหวัดในประเทศเยอรมันนะคะจะมีจะมีตู้ทิ้งเด็ก ไว้นะคะอันนี้เป็นของรัฐบาลโดยตรง จุดประสงค์เพื่อช่วยให้คุณแม่ที่ยังไม่พร้อมที่จะมีลูกและไม่มีปัญญาจะเลี้ยงลูกนะคะให้ ได้เอาลูกนั้นไปทิ้งไว้ในตู้นะคะ ซึ่งอันนี้จะลดปัญหาว่า เหมือนที่บ้านเราที่วาสนาเคยได้ยินข่าวว่า คุณแม่วัยละอ่อน หอบลูกไปทิ้งไว้กองขยะหรือถังขยะนั่นเองนะคะซึ่งอันนี้ทางรัฐบาลเยอรมันก็มองเห็นความสำคัญในข้อนี้ ก็จะมาลดปัญหาตัวนี้นะคะลดปัญหาว่าเด็กโดนทิ้งข้างถนน นะคะมดไลไต่ตอมอะไรประมาณนั้นค่ะก็ตู้ทิ้งเด็กเนี่ย จะเป็นตู้จะอยู่ตามโรงพยาบาลหรืออยู่มูลนิธินะคะ มูลนิธิแม่และเด็กนะ ก็จะมีตู้เด็กแล้วก็มีที่โรงพยาบาลแล้วแต่ว่าจังหวัดไหนจะไว้ที่ไหนนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วถามว่า ตู้ทิ้งเด็กนี่คนทิ้งเยอะไหมไม่เยอะนะคะไม่เยอะค่ะเป็นเหตุการณ์ที่ฉุกเฉินที่สุด ฉุกเฉินที่สุดเลยถึงจะมีการเอาเด็กไปทิ้งนะคะ คือ คุณแม่ที่ ไม่ไหวกรรมไม่มีปัญญาเลี้ยงลูกด้วยตัวเองไม่พร้อมในทุกๆเรื่อง ก็ หอบลูกน้อยไปนะคะเปิดตู้แล้วก็เอาลูกวางเข้าไปในตู้นะคะวางเข้าไปในตู้แล้วก็มีจะอยู่ในตู้นั้นจะมี จะมีข้อ เอกสารไว้ให้กรอกข้อข้อมูลนะคะคุณคุณแม่จะต้องกรอกไว้ว่า ลูกชื่ออะไรนะคะลูกชื่ออะไรสำหรับตัวคุณแม่เอง ลูกชื่ออะไรเกิดวันที่เท่าไหร่เดือนไหนอะไรประมาณนั้นนะคะคือให้รายละเอียด ลูกวันเกิดวันอะไรของลูกนะคะ แล้วก็ตัวคุณคุณแม่เองก็สามารถจะให้โค้ดเป็นโค้ดเป็นตัวเลขหรือ เป็นตัวชื่อที่ ชื่อก็ได้นะคะไม่ไม่ไม่คือคุณแม่ไม่บอกชื่อจริง อยู่แล้วนะคะแต่ว่าต้องมีโค้ดว่า ไว้ให้ชัดเจนนะคะโค้ดของตัวคุณแม่เองว่าโค้ดอะไรแบบไหนยังไงทำไมจะต้องมีโค้ดค่ะ คือทาง ทาง ตู้รับเด็กเนี่ยนะคะทางตู้รับเด็กเนี่ย จะมีกำหนดไว้ให้ แปดสัปดาห์หรือสองเดือนนั่นเองนะคะให้คุณแม่ตัดสินใจสองเดือน นะคะ เมื่อคุณแม่ทิ้งลูกไว้แล้วคุณแม่ทิ้งเอกสารเกี่ยวกับตัวลูกและตัวคุณแม่ไว้ คือในตู้ ในตู้ที่รับเจ้าหนูเนี่ย จะมีกล้องวงจรปิดอยู่ในนั้น จะเห็นแต่ ตัวเล็ก จะเห็นแต่ตัวเล็กจะไม่เห็นว่าคุณแม่คือใครหน้าตาเป็นยังไงอะไรแบบไหนจะไม่เห็น หน้าหน้าตู้ทิ้งเด็กก็จะไม่มีกล้องวง ค่ะหน้าตู้ทิ้งเด็กนะคะก็จะไม่มีกล้องวงจรปิดนะคะจะไม่ให้จะปิดบังเป็นความลับของคุณแม่นะคะไม่ให้เห็นเลยก็จะเห็นทางเจ้าหน้าที่ก็จะเห็นในกล้องวงจรปิดแต่เจ้าหนูคนเดียวนะคะพอคุณแม่ จากลูกน้อยไปแล้วปิดตู้แล้วนะคะเธอเดินออกเธอเดินหนีไปแล้ว อีกไม่กี่วินาทีสัญญาณกริ่งจากตู้ ตู้เด็กนะคะก็จะดังไปที่ถึงหูเจ้าหน้าที่ นะคะ ภายในไม่กี่วินาทีเจ้าหน้าที่ก็จะมาถึงตัวเจ้าหนูพร้อมด้วยเครื่องมือแพทย์พร้อมเตรียมพร้อมนะคะคือเอาก่อนในห้อง ห้องทิ้งเด็กเนี่ยจะมีอุณหภูมิที่ปรับไว้อย่างเหมาะสมเพื่อว่า เจ้าหนูน้อยเมื่อโดนเอามาวางไว้ก็จะไม่ได้มีอาการหนาวหรือร้อนเกินไปนะคะ จากนั้น เมื่อเมื่อเสียงเสียงกริ่งดังนะคะ คุณหมอก็จะรีบมาทันทีแล้วก็มารับ เอาเจ้าหนูน้อยไปเช็คดูตรวจดูร่างกายนะคะให้แล้วก็เลี้ยงดูเป็นอย่างดีเลี้ยงดูเป็นอย่างดีนะคะอันนี้จะเป็นความลับที่สุดเลยโดยที่จะไม่ให้รู้ว่าแม่เด็กน้อยคือใครนะคะเมื่อถึงเวลา ก่อนสองเดือนนะคะคุณมีคุณคุณแม่น่ะ มีสิทธิ์ที่จะเกิดว่าคิดได้หรือว่ามีคนในครอบครัวบอกว่าจะเลี้ยงช่วยจะช่วยเหลือดูแลอะไรประมาณนั้นค่าใช้จ่ายอะไรก็สามารถมารับ แต่คุณแม่จะต้องไม่ทิ้งเอกสารที่กรอกแล้วก็ เอาถือไปด้วยนะคะกรอกไว้อันนึงถือไปด้วยฉบับหนึ่งอันนี้ต้องลืมไม่ลืม เอกสารสองฉบับจะต้องตรงกันนะคะถึงจะรับเจ้าหนูน้อยคืนไปได้นะคะอันนี้ก็ วาสนาก็คือ เอาเป็นคลิปต่อไปแล้วกันว่าเมื่อเมื่อทิ้งเมื่อทิ้งเด็กไปแล้วเกิดเราไม่เอาคืนนะคะ จะไปแบบไหนอะไรอย่างไงนะคะเพราะว่าวาสนาเองไม่อยากให้คลิปยาวจนเกินไปเพราะว่าอาจจะเป็น น่าเบื่อหน่ายของ เอฟ ซี นะคะ สำหรับคลิปนี้ค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักและก็ท่านผู้ชมที่น่ารักของวาสนา Channel นะคะวาสนาขอลาไปก่อนถ้าหากผู้ใดสนใจหรืออยากฟังต่อไปกะเขียนเข้ามาใต้คลิปนะคะสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าหลับฝันดีค่ะสวัสดีค่ะวาสนา Channel ค่ะ